ครับผมสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับอ่า วันนี้นะก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เมื่อเมื่อสักครู่นะครับ มีนะครับ นักเรียนนะครับในในคลาสนะครับ เป็นมือใหม่เนาะนะครับ สอบถามเกี่ยวกับการ ดูดสีนะครับ ดูด material นะครับอ่าซึ่งเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าวิธีการดูด material ทำอย่างไรเนาะนะครับเราเราออกคำสั่ง material นะ หรือว่าตัว B นะครับ อ่าปุ่ม B ที่คีย์บอร์ดเรานั่นเองนะครับ แล้วมันจะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ sample paint นะครับ เราคลิกปุ๊บ แล้วก็มาดูดได้ แล้วก็มาเท ถูกไหมครับ อ่า ดูดเทอย่างนี้นะครับ แต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่า หลายหลายคนก็หลาย ๆ คนรู้แล้วนะครับ ก็อ่าไม่เป็นไรถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ แต่หลาย ๆ คนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ โดยเฉพาะมือใหม่เนาะนะครับ เราสามารถใช้ปุ่ม alternate นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ผมเปิดตัวซูมหน้าจอ นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เราสามารถนะครับใช้ปุ่ม ตัวนี้ได้นะครับ alternate นะครับ ข้างๆปุ่ม space bar เรานั่นแหละ นะครับ วิธีการนะครับ ออกคำสั่ง paint ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อ่ะคำสั่งนี้นะครับ paint bucket นะครับ ตัวอักษรย่อนะครับ อักษรย่อนะ จะเป็นตัว B นะครับ B นะครับผม อ่ะ paint bucket นะครับ อ่ะ พอเราออกคำสั่งเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ปกติ เราจะต้องมากดนะครับ sample ตรงนี้เนาะ แล้วก็มาดูด ถูกไหมครับ แล้วก็มาเท เห็นไหมครับ เมาส์โอ้โห เคลื่อนตามเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะ นะครับ อ่ะ เปลี่ยนใหม่ครับ ให้เรากดปุ่ม alternate ครับ จึ๊บ กดค้างไว้นะ นะครับ อ่า แล้วดูดครับ จึ๊บ เห็นไหมครับ แล้วก็ปล่อย เทครับ อ่ากด alternate ครับ ดูดครับ จึ๊บ เทครับ กด alternate คลิกนะครับ ปล่อย อ่า พอปล่อย alternate ปุ๊บ มันก็จะเป็นรูปกระป๋องสี ใช่ไหมครับ นี่จะเป็นรูปกระป๋องสีอย่างนี้นะครับ แล้วก็เท เห็นไหมครับ ง่ายได้นะ นะครับ เรื่องเราสามารถดูดได้นะ ไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปหรือเป็นอะไร ชิ้น ชิ้นงานเนี้ยเป็นกรุ๊ป เห็นไหมครับ เราก็สามารถดูดได้นะครับ อ่า ดูดฝั่งนี้บ้างนะครับ อ่ะ B นะครับ alternate จึ๊บ ปล่อยเท เท เห็นไหมครับ ง่ายได้ เท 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 แต่ถ้าเทเนี่ยเราต้องเข้าไปในกลุ่มนะครับ อ่ะ ผมเข้ามาในกลุ่มนะครับ จากนั้นผมก็มา ดูดตัวนี้นะครับ เทตัวนี้ เห็นไหมครับ ดูดข้ามกลุ่มกันได้เลยนะครับ อ่า ก็ลองไปหัดใช้กันดูนะครับ นะ เป็นคลิปง่ายๆนะครับ อ่า ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ